ทำไมยังไม่นอน
นอนมาเยอะแล้ว
อ๋อก็เลยคือการจะแบบโต้รุ่งเลยว่างั้น
ไม่
อ้าว ก็คือยังไม่นอนอีกนิดนึงจะนอนละ
มั้ง
อ๋อ มาคุยกันเถอะ
อ่าอ่าอ่า
หนูอายุเท่าไหร่
<coughs> 5 ขวบ
5 ขวบ จริงปะ ว้าว จริงๆพี่ก็อายุแค่แบบ6-7
อืม
ขวบเองมั้งตอนเนี้ยเออพี่เพิ่งวันเกิดพี่เมื่อวานไง พี่เพิ่งฉลองวันเกิดกับเพื่อนพี่ไปแบบฉลองแบบวันเกิดกับเพื่อนเป่าดินน้ำมันกันอะแบบว่าเป็นรูปอุลตร้าแมนก่อนคนนั้นแบบว่า
อืม
เท่กว่าแบบตอนนั้นพี่ภูมิใจกับเพื่อนพี่มากเลย
เหรอ
จริงๆจริงๆเพื่อนภูมิใจมากๆเลย แล้วหนูกินข้าวยัง
กินแล้วแต่อืมกินแล้ว
กินแล้วเหรอหนูคนจังหวัดที่ไหนนี่
คนกรุงเทพครับ
กรุงเทพเหรอเฮ้ยก็ห่างกันไม่เยอะนี่อยู่ใกล้ๆสมุทรปราการ
อยู่ไหนนะ อ๋อ
หนูเขตมีนบุรีเหรอ
ไม่
อยู่อะไรอ่ะ
อยู่ลาดพร้าว
อ๋อลาดพร้าวก็ลาดพร้าวก็ใกล้มีนบุรีนี่ใช่ไหม
ก็ไกลแต่ก็ไกลอยู่
ใกล้อยู่ใช่ไหมอยู่อายุเท่าไหร่นะเอาดีๆแบบ
10 ขวบ
ฮะกี่ขวบนะ
10
10 ขวบ
หยอก11
11จริงๆป่ะเนี่ย11จริงๆใช่ไหม
จริง
จริงดิ
เออ
11 ขวบ
หยอก
อ่ะ
9 ขวบ
9 ขวบ
อืม
โหอ้าว9 ขวบจริงใช่ไหมนะ จริงๆเอาทำจริงๆจริงๆใช่ไหม
เอาจริง
9 ขวบเหรอ แล้ว9 ขวบนี่ป.5ไหม9 ขวบนี่
9 ขวบป.3
ป.3
อืม
กูไม่เชื่อแล้วแค่กูเริ่มเชื่อแล้ว ไอ้เหี้ยเด็กเกินเพื่อนไอ้เหี้ยเด็กไปเพื่อนไอ้เหี้ยมันเด็กจริงๆนะเนี่ย
เอา จริง
จริงๆใช่ไหม
จริง
ไอ้เหี้ยเด็กไป
หยอก
เอา เอาเหรอ
เราเล่นเราเล่น
เอาเหรออ๋อจริงๆอันนี้จริงๆใช่ไหมอายุเท่าไหร่
16
16อันนี้16จริงๆใช่ไหม
เออ15 16อ่ะอืม
มัธยมแล้วใช่ไหมม.3
อืมมัธยม
อ๋อม.3
หรือพี่อยู่มหาลัยปะใช่ไหม
ใช่พี่มหาลัยแล้ว
อยู่ปีอะไรเนี่ย
ปีโป้
อ๋อ
แล้วหนูแบบเวลาไปที่โรงเรียนเนี่ยคือแบบคนจีบหนูเยอะไหมเพราะหนูค่อนข้างน่ารักเลยนะพี่ว่า
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
อืม
เอาแล้วอย่างพี่เนี่ยพอแบบเป็นคนจีบคนแรกของโรงเรียนน้องได้ไหม
ไม่ต้องอ่ะ
ไม่ต้องเป็นคนแรกใช่ไหมแต่เป็นคนที่สองก็ได้ใช่ไหม
ต้องไม่ต้องเลยอะ
พี่เข้าใจหนูอาจจะไม่ชอบคนที่โตกว่าไง ใช่ไหมหนูอาจจะไม่ชอบคนที่โตกว่าใช่ไหมล่ะ
เหรอ ไม่รู้
อ๋อ แต่ถ้าแบบถ้ามีคนที่แบบพยายามที่จะจีบน้องเนี่ยน้องก็รู้สึกโอเคเขาไหม
เราต้องดูนิสัยเขาก่อน
อ๋อหนูนิสัยก่อนแล้วหนูสเปคหนูเป็นคนชอบคนแบบไหน
ชอบคนนิสัยดี
นิสัยดีใช่ไหม
ชอบแบบผิวแทน
ผิวแทนเหรอ
คมเข้มอะ
คมเข้มเหรอ
เครียดเหรอ
พี่ไม่ได้เครียดพี่พยายามทำเป็นคนที่ใช่ไง
อ๋อ อ๋อ
เออ
คนที่ใช่ไม่ต้องพยายาม
มันผิดแล้วเนาะมันผิดที่เป็นพี่อะเนาะไม่เข้าใจละ
อืม
เพราะน้องจริงๆน้องคงมีแฟนแล้วล่ะเนาะ
ไม่มี
ทำไมอะผู้หญิงไม่ชอบคนตลกเหรอ
ไม่ชอบนะแต่บางทีมันก็ตลกเกินมันก็เหนื่อย
อ๋อแต่ของพี่กำลังพอดีใช่ปะ
ไม่ เยอะเกิน ดีดีดี
ไม่ถึงที่สำหรับน้องใช่ไหม
แบบนี้แหละสเปคเลย
สเปคเลยใช่ปะ
อืม
แต่งงานวันไหนน้อง
ไม่แต่ง
แล้วเราคบกันวันไหนดีน้อง
ไม่คบ
เราไปเจอกันที่ไหนดี
ไม่
แล้วเราจะคุยกันได้ที่ไหนได้บ้างอะ
อืม
งั้นพี่ไม่คุยกับน้องแล้วนะ
อืม
ทำไมวะพี่ผิดตรงไหนพี่ผิดตรงไหนน้องพี่ผิดตรงไหน พี่ผิดตรงไหนน้องพี่ผิดตรงไหน แล้วแบบเวลาหนูไปเรียนหนูแบบเวลาเจอคนที่แบบหนูแบบชอบแบบมีสไตล์ชอบไหมแบบนักกีฬาอย่างเงี้ยชอบเตะบอลไหมหรือว่าอะไรเงี้ย
อืมอืมก็ชอบนะ
ชอบคนเตะบอลเหรอน้อง
อืมก็ชอบนะ
อ๋อโอเคก็เหรอเนาะ
You're listening to DJ Pong Remix.
ไม่ได้ยินเสียงเพลงเลย คือพี่เปิดให้ใครฟัง ฮะ
ไอ้เชี่ยกางเกงจะดุดตูดด้วยนะน้องไม่อยากถ่ายลงแล้ววะพี่อายวะ
อายเหรอ
เออพี่อายวะรู้สึกพี่อายมากเลย
กล้าใช้คำว่าอายพี่ระหว่าง กินข้าวกับนอนทำอะไรดี
กินข้าวก่อนนอนเหรอ กินข้าวกินข้าว
แต่ง่วงอ่ะแต่หิวข้าวอ่ะทำไงดี
กินข้าวก่อนนะเออไหนนั่งกินข้าวด้วยกันก็ได้เดี๋ยวพี่ดูด้วย
ไม่เอาอ่ะ
แต่ถ้าพี่ช่วยทำอ่ะพี่ช่วยทำได้นะพี่ทำกับข้าวเป็น
หนูทำเป็น หนูไปแข่งมาด้วยไม่ต้อง
ใช่เหรอเป็นเชฟเหรอน้อง น้องหนูเป็นเชฟเหรอน้อง ไหนไหนทำกับข้าวทำไง โอ้โห
นี่อย่าเพิ่งไปทำมาเลยมีคลิปด้วยมีคลิปด้วย
มีคลิปด้วยเหรอไหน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 
อืม
โอ้โห พี่ก็ทำกับข้าวเป็นนะน้อง
ไม่เอา ทำเองได้
เอ้าเวลาทำกับข้าวกับคนที่เรารักมันไม่ดีเหรอน้อง
ใครรัก เบียว
เบียวอีกเฮ้ยกูแม่งทำอะไรก็เบียวไอ้ ก็เลยกูก็
หน้าก็เบียว
แม่งตอนนี้แม่งบูลลี่กูแล้วเพื่อนมึงดูแล้วกัน
ไม่ใช่
อ่ะ
หมายถึงหน้าพี่เนี่ยเป็นเอกลักษณ์
อ๋อ
สเปค
จริงปะ
หยอก
หยอกนี่คือแกล้งหยอกใช่ปะที่จริงคือสเปคเลยใช่ไหม
หยอกจริงนี่แหละ
หนูชอบลามินยามาลเหรอจริงๆอะ ใช่ไหมแต่พี่พอเป็นลามินยามาลของน้องได้ไหม พี่พอเป็นลามินยามาลได้ไหม
ขอร้องพี่อย่าเต้นเถอะขอร้อง
เอ้าเนี่ย
ไม่เอา มันไม่ได้
เอ้า ทำไมอ่ะพี่คือ
พี่อะยังไม่พี่ยังไม่ใช่รามียังอะพี่แบบเมากาว
ลามินยามาลได้นะน้องไม่มันไม่ดีตรงไหนอ่ะนี่ไงลามินยามาลแล้วนะน้องดัดฟันเห็นไหมดัดฟันหนึ่งนี่ดัดฟันนี่
หน้าผิวไม่แทน
ยังไม่แทนเหรอ
อืมอะไรมันเข้าตาไม่รู้
พี่หรือเปล่ามันโดนใจน้องไง กูโดนปลาทิ้งอีกเพื่อน มาแล้วหนูชอบกินอะไร
ชอบกิน แซลมอน
อ๋อนึกว่าชอบกินพี่สิ ฮะไม่เพื่อนพี่ไงเพื่อนพี่อยู่ข้างไง เออฮะไม่มันขี้อายมันคนขี้อายอ่ะ
ไหนอะ ถ้าอยากเห็น
ฮะไม่มันไม่ให้ดูจริงๆมันไม่ให้ดูจริงๆฮะ
พี่ทำเพื่อนหนูได้ไหม ทำเพื่อนหนูได้ไหม
ทำได้เนี่ยไอพี่รอแป๊บนึงมานี่เพื่อนมานี่นี่เพื่อน นี่นี่เฮ้ยกูอายเพื่อนกูอายเฮ้ยกูอายเว้ยเพื่อนกูไม่อยากนั่งใกล้กูใส่แว่นไงกูไม่อยากให้น้องเห็นหน้า ว่าไงน้องอันนี้พี่เพื่อนน้องเอง แล้วเวลาหนูไปโรงเรียนหนูชอบกินอะไรแบบของโปรดที่โรงเรียนเลย
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอ แต่ไม่ต้องแบบไม่ต้องพี่รู้นะน้องจะพูดแบบว่าคือพี่ไงไม่ต้องพูดนะ ของโปรดที่โรงเรียนแบบชอบพี่อย่างเงี้ยไม่เอานะไม่เอานะพี่เดี๋ยวพี่เขินแย่ไม่เอา เอออย่าพูดนะเข้าใจเปล่า เข้าใจไหม ยิ้มวิ่งแอบด่ากูอีก <laughs> เปล่าไม่ถึงว่าน้องแอบบอกรักพี่อีก
ฮะ เออ
เออ
คนไทยรักกัน
เออรักกันแล้วน้องรักพี่ไหม
รักแบบพี่น้อง
ถึงกับตอนนี้แค่พี่น้องไงเราหนูโตกว่าจะไม่ค่อยรักกันใช่ไหม
โหโตพี่ก็แก่หง่อมแล้ว ใจไม่เท้าเลยบ้างเหมือน
เฮ้ยผมว่าเหมือนห่างกันไป10 ปีแล้วพี่เพิ่ง18
เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
18เหรอ
18ทำไมพี่ดูเหมือน 20
จริงเหรอหนู 22แหละ
โอ้กูแก่ขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน ใช่พี่ดูแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม